โอเค สวัสดีครับ วันนี้ดูเสร็จแล้วมาคุยกับ Gozyuger ในตอนที่ 23 นะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตอนเปิดตัวนะครับของร่างใหม่เนาะ ร่างอัปเกรดของ Gozyuwolf รวมถึงการ เรียกได้ว่าเคลียร์ปมอย่างหนึ่งละของตัวริโคโอะกับคุณเรนะครับ แล้วก็เหล่าผองเพื่อนของเขา ถึงแม้ว่าปมตัวนี้เนี่ยมันจะมีการผูกโยงต่อเนื่องไปอีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือริโคโอะเนี่ยก็ได้ทำการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้ว ต้องรอดูว่าในอนาคตเนี่ยเส้นทางที่ริโคโอะตอนนี้เลือกเดินเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับแม่ดู
ครับก็มันจะต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ที่ตัวริโคโอเนี่ยเขาแบบ มาสู้กับพวก Gozyuger นะครับ ประมาณนั้นอะ ต่อจากแบบเป๊ะๆเลยอะต่อจากตอนที่แล้วอะ
อือฮึ
ก็ทางเพื่อนเนี่ยเขาก็ถามว่าไอที่ไอตัวริโคโอทำเนี่ยมันทำไปทำไม แบบมันมาโจมตีพวกมันอะ
ใช่ อยู่ก็แบบ เอ้ย มาหักหลังกันตอนนี้เลยเหรอ ซึ่งมันจะกึ่งๆเป็น flashback เนาะ ย้อนไปตอนที่ตัวโกจูวูฟแกดันโดนพี่ชายล้างสมองอ่ะ แล้วก็แบบหันไปโจมตีเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลย เพียงแต่ว่าคนที่โดนล้างสมองในคราวนี้ก็คือ ตัวริโคโอะเนาะ ก็คือโกจูไลออน แล้วก็ถูกคุณเรเนี่ย เป็นคนที่ชักจูงนะแบบ เอ้ย นายจะต้องติดนายติดหนี้ฉันอยู่นะ นายจะต้องมาช่วยฉันในครั้งนี้ เพราะนายเป็นคนใจดี นี่คือการหลอกลวงนะครับ ทำไมผู้ใหญ่ในเรื่องนี้มันชอบบงการเด็กกันจังวะ อันนี้ไม่เข้าใจเหลือเกิน
เพราะว่าไอตัวแผลของริโคเอ้ยของตัวคุณเลเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะเกิดมาจากริโคโอะอะไรสักอย่าง ซึ่งยังไม่ได้เฉลย
ใช่ เดี๋ยวประเด็นนี้ ยังไม่เฉลย ใช่ เราจะค่อยว่ากันนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการต่อสู้เนี่ย ก็มีการแยกย้ายกันไปเนาะ เนื่องจากว่า ในช่วงระหว่างต่อสู้เนี่ย ตัวริโกะแกก็เข้ามาแทรกแซงเนาะ เลยกลายเป็นศึก3ฝ่ายกันไป แต่ในตอนที่ย้ายเนี่ย ตัวไฟแคนเดิลเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอาการที่ไม่ค่อยดีเนาะ ถึงว่าจะได้พลังของตัวออก้าบูสเตอร์มาครอบครองแล้วก็ตาม แต่ว่าในท้ายสุดเนี่ย แกก็กึ่งๆจะคลั่งหน่อย ก็ยิงนู่นยิงนี่มั่วๆเนาะ ทำให้เหล่าเพื่อนๆเนี่ยต้องแบบจับแกแยกจากไอ้ตัวเจ้าวานตัวนี้นะครับ แล้วขังมันไว้ ไม่ใช่วานเลยจะบอกว่าเป็นวานเพชฌฆาต
ใช
วานเพชฌฆาต
่ ใช่
ต้องขังมันไว้ในกรงห้อยไว้ก่อน และสิ่งที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์ก็คือเทคาจูนเนี่ยได้ทำการเรียกจิตสำนึกหนึ่งจากความทรงจำของแหวนเนาะมาสร้างเป็นทหารที่เขาบอกว่าเป็นทหารเบี้ยล่าง
ใช่ใช่
นั่นก็คือการกลับมาอีกครั้งของ จูโซนะครับ หนึ่งในตัวร้ายของจินเคนเจอร์ที่ผมชอบที่สุด แต่ปัญหาคือการกลับมาครั้งนี้ไม่คุ้มเลยกลับมาทำไม
มันพูดไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะพูดไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ ไม่มีบทพูดด้วยซ้ำอ่ะ ไม่มีบทโชว์เท่ด้วยซ้ำอ่ะ มาทำไม ไม่มีใครพูด เขาด้วยซ้ำอ่ะ แปลกใจเลย ไหนๆก็ชุบมาแล้วอ่ะ ให้บทมันดีกว่านี้ไม่ได้ยังไง จบแค่นี้ ง่ายๆ เสียดาย เสียดาย
ใช่
อ่ะ แต่ว่าตัวคุมาเดะตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงนะว่าไอ Orca Booster เนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่ที่เขาบอกว่ามันคือของที่ในสงครามชิงแหวนครั้งก่อนเนี่ย แหมผมพูดไปเรื่อยๆสงครามชิงแหวนเนี่ยผมรู้สึกเหมือนเป็นรีบอร์นขึ้นมาทันทีละ <laughs> ตัว
อืม
Orca Booster ก็คืออุปกรณ์ที่มีความสามารถในการ power up ให้ผู้ที่มีพลังของแหวนมากขึ้นอย่างที่เราเห็นกันในตอนก่อนเนาะที่แบบมันทำให้ แหวนของชินเคนเรสเนี่ยได้ตัวชุดขาวเนาะเป็นร่าง power up มาครอบครองแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันทำให้เกิดความวุ่นวายซะมากกว่าเนื่องจากไอตัว Orca Booster อ่ะมันทำให้คนคลั่ง สุดท้ายแล้วเนี่ย ในศึกชิงแหวนครั้งก่อนเขาก็เลยเลือกที่จะผนึกมันเอาไว้ใต้ทะเลแต่ว่าเนื่องด้วยสาเหตุบางประการนะครับทำให้ตัวผนึกเนี่ยมันหลุดโดยที่เขาคาดเดากันว่ามันคือแรงปรารถนาของพลังของตัวไฟแคนเดิลเนี่ยมันเป็นคน
อืม
เรียกไอ้ตัว
ปลุก
Orca Booster เนี่ยขึ้นมาจากน้ำนั่นเอง อะไรประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
ในขณะที่ หลังจากที่พวกเขากำลังประชุมกันอยู่เนี่ยนะเรากำลังประชุมเรื่องแผนการเนี่ยเอ้ยเราทำยังไงกับไอ้ Orca Booster ดีๆผมก็เรียกได้ว่า ตัวคุมาเดะเนี่ยก็ปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาได้ แล้วก็ทำการล่อมันมา เราทำการล่อตัว
อืม
Orca Booster มาก็เลยกลายเป็นการเอาปู่คินเนี่ยไปใส่ชุดแมวน้ำ
เอ
<laughs> คือเป็นชุดมาสคอตซะด้วยนะมาสคอตแมวน้ำ
อ เออ ใช่
แหมแผนการนี้ทำเอาผมเหวอเหมือนกันนะครับว่ามันคิดได้ยังไงวะเนี่ย
เออ เออแล้วก็ไอตอนแรกไอตัวโกจูยูนิคอร์นนี่เหมือนอะไรนะเหมือนจะเขาเรียกอะไรเหมือนจะไม่เห็นด้วยกับแผนนี้นะแต่สุดท้ายเธอเห็นด้วยว่ะ
ใช่แบบ
บอกว่า
แบบอะไรนะแบบเอาอะไรนะแมวน้ำมามันจะไปล่อได้ยังไงแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะ
เออ
Orca Booster นี่เป็นผู้ชายนะจ๊ะก็เลยติดโบให้กับแมวน้ำไม่กลายเป็นแมวน้ำผู้หญิงผมแบบเดี๋ยวก่อนนะพี่
เออ
เจ๊ คือผมเข้าใจในความคิดของเจ๊นะแต่แบบว่าคือเอาตัวเมียล่อตัวผู้ออกมาปกติเจ๊แต่อันเนี้ยเจ๊กำลังเอาเหยื่อ ตัวเมียไปล่อนักล่าตัวผู้อย่างเงี้ยเหรอนักล่าตัวผู้มันแบ่งแยกเหยื่อเลยเหรอว่ามันตัวเมียตัวผู้เนี่ยฮะเจ๊เวลาวานเพชฌฆาตจะกินแมวน้ำเนี่ยมันแยกด้วยเหรอ
เออ เออใช่ เออ ใครคนคิดแผนนะเออ
เออแปลกแปลก
เดี๋ยวก่อนใครคิดวะไอผมจำไม่ได้
ไอไอ
ไอ
ไอคุมาเดะเป็น
ไอคุมาเดะคิดเหนือเนี่ย
คนเริ่มแผน ใช่ใช่เป็นคนเริ่มแผนแมวน้ำล่อเลยแล้วสักพักอะไรนะคือคนที่มีสติอะคือริวกิเว้ยแล้วริวกิบอกอะไรแบบเอ้ยแผนการนี้ไม่คิดว่าแบบ
คือ
<tsk> มันจะสำเร็จอะมันดูแปลกอะมันหลุดมันดูมันพูดเองอะนะว่ามันดูหลุดธีมอะนึกออกว่าเออแต่คุณมาเดะบอกว่าโอ้ไม่คิดเลยว่าคำพูดที่มีสติแบบนี้จะหลุดมาจากปากนายอะไรอย่างเงี้ยแล้วริวกิแบบเอ้ย
เออ เออเออ เอาก็มันก็รู้นี่
เออทำไมมึงพูดแบบนี้แบบกูเนี่ยเป็นคนที่มีสตินะเว้ย
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยไอ้เขาคุมาเดะพูดงี้แปลว่ามันก็รู้ดิว่ามันแปลก
เออมันหลุดธีมแต่ผมฮาเลยที่แบบไม่คิดว่าคำพูดแบบนี้จะหลุดมาจากปากของนายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแซวริวกิว่าเป็นคนที่แบบเออไม่ค่อยมีสติอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสติ
อืม เออ
เพราะว่าไอ้ริวกินี่ <chuckles> เอาจริงๆมันก็ไม่เชิงมีสติหรอกมันก็เพี้ยนเรื่องเฮกาซอสอยู่ปกติของมันอยู่แล้วอะเออแต่เนี่ยคือมันโดนหลอกด่าแต่ไม่รู้ตัว
อืม อืมมันจะอารมณ์แบบถ้าเป็นเรื่องกับเกี่ยวกับเทกาซอสมันจะเพี้ยนอ่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องแบบซีเรียสปกติอ่ะมันจะดูแบบดูเรื่องอยู่
อืม
เออ
ใช่ใช่ใช่ แล้วความอันนี้ก็คือไอ้ตัวโกจูบูฟมันก็เอาด้วยนะโดยการนี้แกบอกนะคือตัวไอ้ตัวคุมาเดะเนี่ยบอกว่าตัววันออก้าเนาะมันคือปีศาจร้ายแห่งอเวจีมันคือสัตว์ร้ายนักล่านี่เป็นฝูงเนาะของวันออก้าในการล่าแมวน้ำส่วนโกจูบูฟก็บอกว่าตัววันออก้าเนี่ยหรือวาฬเพชฌฆาตเนาะในภาษาไทยเรามันคือหมาป่าแห่งท้องทะเลอันนี้เรื่องจริงนะครับข้อมูลนี้เป็นความจริงนะไม่ได้ตั้งมาเท่ๆแต่อย่างใดเพราะว่านิสัยวาฬเพชฌฆาตอะ
เออ
ถ้าเราดูตามสวนสัตว์เนี่ยมันจะน่ารักก็จริงนะแต่ว่าถ้าเป็นในมหาสมุทรจริงๆอ่ะบอกเลยว่าไอเนี่ยน่ากลัวกว่าฉลามเยอะนะครับบอกให้วันออก้าเนี่ยของนี้น่ากลัวสุด
อืม เอาจริง ฉลามเนี่ยอ่ะถ้าเอานี้ขอแบบนอกเรื่องนิดนึงฉลามอ่ะเอาจริงอ่ะมันไม่ได้ทำร้ายคนเยอะนะเออที่มันดูแบบภาพลักษณ์แย่นี่เพราะหนังเรื่องจอล้วนๆเลย
ๆอืม ใช่ใช่ใช่
เออ ประมาณนั้นประมาณนั้น
ส่วนเพชฌฆาตเนี่ยมันดุร้ายแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสถิติการทำร้ายคนเนี่ยมันมีหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยได้เห็นข่าวการทำร้ายคนนะแต่อย่างหนึ่งที่
โอ้ เออ
พิสูจน์ได้แน่ๆก็คือความโหดร้ายของวานออก้ามันมีเพราะว่านิสัยอย่างหนึ่งที่เป็นนิสัยเสียของวานออก้าในการล่าเหยื่อคือมันชอบเล่นกับอาหารเว้ยโดยเฉพาะแมวน้ำอ่ะเออเวลามันกัดทีมันไม่ค่อยกัดให้ตายอ่ะมันจะแบบเหมือนเลี้ยงไข้ไว้อ่ะถ้าคุณสังเกตนะถ้าคุณเลี้ยงแมวอ่ะแมวจะไม่ค่อย
อืม อืม อืม
ไอ้กับพวกหนูอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยกินเว้ยมันจะเล่นอ่ะเล่นจนพอใจอ่ะจนแบบเหยื่อตุยอ่ะแล้วมันอาจจะกินก็ได้หรือไม่กินก็ได้อะไรเงี้ยนั่นคือนิสัยที่ชั่วร้ายมากของแมว
อืม
และวานออก้าเนี่ยถึงมันจะได้ชื่อว่าเป็นหมาป่าของทะเลก็จริงแต่ว่านิสัยการเล่นกับเหยื่อของมันอ่ะถือว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก
อืม
ๆครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นั่นเกี่ยวกับวานออก้าเนาะ โดยที่โกจูวูก็คิดว่า เสียงสะท้อนของเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นหมาป่าเดียวดายเออหมาป่าแห่งพื้นพิภพเราจะต้อง เรียกไอ้ตัวออก้าเนี่ยออกมาด้วยเสียงเห่าหอนของเราเออเวลาหมาป่าเรียกฝูงเนี่ยมันต้องมีการเห่าหอนเนาะเพราะไอ้นี่เป็นหมาป่าท้องทะเลไงมันต้องตอบรับเสียงแล้วแน่นอนแล้วปู่คินก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมชอบที่ริวกิมันเดินมาแบบเอ้ย แมวน้ำต้องไม่หอนดิแมวน้ำต้องร้องแบบอุ้งอุ๋ง <chuckles> อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วความพีคก็คือมันจะเรียกได้จริงว่ะอันนี้ประหลาดใจมากเลย
เออ เออ ยังไงอ๋อมันเห็นนี่เปล่า passion ในตัวเปล่าแบบโหอะไรแบบนี้มันเลยมาเลย
เออแบบ
ไม่รู้มัน
คือถ้าให้พูดแบบเท่ๆหน่อยนะต้องบอกว่านี่คือเสียงสะท้อนอันก้องกังวานเนาะระหว่างผืนดินและผืนน้ำระหว่างหมาป่าแห่งผืนดินและป่าแห่งผืนน้ำมันแบบเสียงมันคำรามสอดประสานกันเออแบบนายเรียกฉัน ตัวออก้าบูสเตอร์ที่โดนขังไว้เนี่ยก็แหกกรงออกมาเนาะแล้วก็ช่วยตัวไฟแคนเดิลเนี่ยหนีออกไปแล้วเพื่อจะไปสู้กันในอีกศึกหนึ่งนะครับกับพวกโกจูเจอร์เนาะแล้วตัว ริโคโอเนี่ยก็เข้ามาร่วมแจมด้วยอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นศึกกึ่งๆตะลุมบอลไปถึงแม้ว่า
อืม
ตัวไฟแคนเดิลอยากจะตัดสินแบบตัวต่อตัวเนาะกับตัวโกจูวูฟแต่ว่าพี่จูโซของผมเนี่ยคือชุบมาทำไมก็ไม่รู้อะแต่ตอนสู้ด้วยแกก็ไปมั่วด้วยนะครับเป็นอารมณ์แบบกึ่งๆ2รุม1นิดนึงตอนสู้กับโกจูวูฟเนาะอันนี้ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่มันมีสติหรือเปล่าอันนี้ตอนนี้กำลังคิดอยู่ตอนเรียกมาเนี่ย
เออไม่แน่ใจเลยไม่แน่ใจ
ไม่น่าเหลือว่ะผมว่ามันเหมือนจะเป็นแค่กี้กี้ที่ใส่สกรีนอะไรเฉยๆอะไม่ถึงว่าตัวนิสัยอะอุปนิสัยมัน
เพราะว่า ใช่ๆเพราะว่าตัวเทคจูเนี่ยมันพูดเองว่าแบบว่าดึงมาจากความทรงจำของตัวแหวนเองอะเนาะแล้วแบบทุบมานี่คือแบบมันไม่ได้เรียกว่าเป็นโนวันด้วยซ้ำอะ เบี้ยล่างเออ
อืม
ซึ่งชุบทำไมครับพี่ งงเหมือนกันชุบมาทำไม เอ้ยแต่ผมชอบอันนี้นะ ตอนที่ โกจูวูฟเนี่ยเขาเลือกที่จะช่วยไฟแคนเดิลเนาะเพราะว่าตอนนั้นไฟแคนเดิลก็ เรียกว่ากลายร่างละกลายเป็น ชินเคนเจอร์ในร่างของแหวนคลั่งเนาะแล้วก็ตัวมีริโคโอะเข้ามาร่วมด้วยแล้วเขาก็มองแล้วว่าเอ้ยริโคโอะตอนนี้นี่แบบมันไม่ใช่ริโคโอะปกติที่แค่แกรู้จักอ่ะแกก็แบบอยากจะช่วยเนาะ
อืม
แกตัดสินใจที่จะ เข้าไปหยิบตัวออก้าบูสเตอร์ แล้วที่ตัวคุมาเดะก็เตือนแล้วว่าเอ้ยนายอยากจะเป็นปีศาจด้วยอย่างนั้นเหรอแต่ว่า ไม่เป็นไรฉันคือหมาป่าเดียวดายอันนอกคอกนี่ฉันมีฉายาด้วยนะอะไรนะเจ็ตไนท์สีแดงฉานอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแปลงร่างเลยเฮ้ยเชื่อไหมตอนที่มันชูออก้าบูสเตอร์ขึ้นแล้วมันมีเสียงแบบดังฟิวอ่ะแบบกดยิงอ่ะฟิวอะไรเงี้ยรู้ไหมผมคิดถึงอะไรผมคิดถึงไอ้นี่
อืม เออ
ฉากแปลงร่างของไอ้เนี่ย เคียวริวเจอร์ป่ะ
ไอ อืม
ไฟเยอร์กาบูริโจอะไรเงี้ยถ้ามันเต้นด้วยเนี่ยจะใช่มากเลยนะ
เออ
แล้วก็แปลงร่างไปสู่ร่างใหม่นะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อฟอร์มของร่างนี้มันชื่ออะไรอะนะนี่ขออภัยจำไม่ได้
อืม อืมไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าสวยใช้ได้นะผม
อืมอืมแดงทอง
รู้สึกว่าตั้งแต่ยุคของไอ้นี่ปะ ดงโมทาโร่มาเนี่ยมันทองหมดเลยปะวะ
อืมขอนึกก่อนนะเออเหมือนจะไปอย่างนั้นเซไคเจอร์ลาบเกมมันเป็นไดโนเสาร์อ่ะมันไม่ทองอะ
ไม่ทองไม่ทอง ตัวโมทาโร่ทองตัวคิงโอเจอร์ทองบูบูมเจอร์เหมือนจะไม่ทองแต
เออนั่นใส่เสื้อเฉย
่ตอนนี้
เออ
แต่อันนี้ก็อันนี้ทอง <laughs> อันนี้ทองอีกแล้ว
เออ
อ๋อที่ก็ได้แหวนเอาแหวนใหม่มาด้วยเนาะแล้วมีการโชว์พลังในการควบคุมน้ำนะของออก้าบูสเตอร์แบบโอ้โหถือว่าได้โชว์ไปใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ
อืมอืมอืมใช่
แล้วก็มีการ โชว์หุ่นด้วยเนาะ ร่างใหม่ของเทกาซอสนะครับที่น่าจะชื่อว่าเทกาซอสอาคาซึกิเป็นไงบ้างครับดีไซน์ดู
เออ อืม อืมเท่ดีเท่ดีผมนึกถึงไอ้นั่นน่ะที่ผมเคยพูดไปคลิปที่แล้วไอ้นั่นน่ะในดิจิมอนฟอนเทียไอ้ร่างสุดยอดอ่ะเออโคตรเท่เลย
อ๋อเพราะว่าอันนี้มีอันนี้เนาะมีวงแหวนด้านหลังเนาะจะเป็นสไตล์ธีมของเทพญี่ปุ่น
เออ เออเหมือนเป๊ะเลย อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
อืมอืม
แล้วก็เอามีดาบด้วยเป็นชุดเป็นศึกดวลดาบนะในร่างของร่างใหญ่นะเพราะว่าตัวไฟแคนเดอร์ตอนนี้ก็
ขยายร่าง
ขยายร่างเป็นตัวใหญ่แล้ว
อืม
ต่อสู้กันด้วยดาบนะครับแล้วก็เป็น
อืม
ฝั่งของ Gozyuger เนาะที่สามารถพิชิตได้นะชนะไป
อืม เออเออก่อนไปขอพูดถึงนิดนึงไอ้ตัวแหวนอันนั้นอ่ะแหวนอันใหม่ของตัวโกจูเลสอ่ะมันไอ้นี่ด้วยเหมือนมันดึงขึ้นออกอ่ะมันเปลี่ยนเป็นลำกล้องอ่ะ
อา
เออผมไม่รู้จะทำไง
ใช่แล้ว
เออแล้วเท่ด้วยนะไอ้ท่าที่มันเป็นดวงจันทร์อ่ะ
เอออันนี้เท่อันนี้เท่
เออ เออ
หรือว่านี่คือสาเหตุที่ว่าเอาจูโซเปล่าวะเพราะว่าไม่มีใครเขาเรียกว่าอยากจะโชว์ท่าใหม่แต่ว่าไม่มีใครอยากจะให้ตุยไปในตอนนี้เลยต้อง
โอเคเออ เออ
หาตัวละครมารับเคราะห์แทนที่จะรับท่านี้เออ
เออ ผมรู้แล้วเออตัวละครที่เข้าธีมซามูไรสุดก็ไอตัวเนี้ยแหละ
โอ้โฮโหดร้ายจังวะ
มันเป็น ดวงจันทร์อะไรเงี้ยมันจะเข้าซามูไรสุดเออก็เลยใช้
เออ เออแต่โหดร้ายโหดร้ายโหดร้าย
อืม
แล้วหลังจากที่ต่อสู้กันเสร็จเนาะตัว ริโกะกับตัวโกจูวูฟเนี่ยก็ได้มาปรับความ เข้าใจกันประมาณหนึ่งโดยที่มันก็จะมี flashback กลับย้อนกลับไปนิดนึงก็คือ ตัวไอ้คุณเรเนี่ยนะในตอน แรกๆเนี่ยมันก็จะอารมณ์แบบนั้นแหละแบบว่าเหมือนตัว มันมีแหวนอยู่ถ้าสังเกตนะในตอนท้ายเนี่ยมันจะมีแหวนแปลกๆอยู่วงหนึ่งแล้วมันก็จะพูดว่า
เออมี
มันต้องการที่จะทดลองอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแหวนเนี่ยเออมัน ในประโยคที่มันพูดอะมันบอกว่าจะเป็นการเจาะกลไกเพื่อที่จะหาแบบว่าการทำงานของตัวแหวนเนี่ยเพื่อนำไปสู่ชีวิตนิรันดร์เออแล้วก็ทวงคืนชีวิตของมันที่เสียไปเนี่ยกลับมาอะไรประมาณนี้แล้วตัวโอโตะเนี่ยก็คือหนึ่งในการทดลองของตัวไอ้คุณเรคนนี้นั่นเองเออบอกเลยว่ามารอบนี้แบบชั่วร้ายแบบจัดเต็มนะครับ
อืม เออเออแต่ก่อนไปผมนึกผมชอบไอ้ฉากนี้ว่ะไอ้ตอนไฟแคนเดอร์แพ้อะแล้วแกแบบไปโซมอ่ะแล้วไอ้ตัว เออบูเก้มันมาเนี่ยเรียกว่ามาช่วย
อ๋อ
เออแล้วแบบ
ก็จริงๆผมก็ <tsk> ชอบนะในการที่แบบฝั่งตัวร้ายนี่เขาก็มีไอ้นี่เหมือนกันนะแบบว่ามีมิตรภาพที่ดีอะเออดูแบบช่วยเหลือกันและกันน่ะอะไรประมาณเนี้ย
อืม เออ ใช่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  ใช่ใช่แต่
โดยที่ Firecracker ก็แบบโอ๊ย
เออต่อยฉันเลย
ขอโทษขอโพย
เออแบบผม
เออต่อยเลยแบบเฮ้ยเอาคืนเลยเอาคืนต่อยผมชอบในแกที่แบบตบหน้าตบแก้มนี่ตรงนี้ต่อยตรงนี้เลยตรงแก้มเนี่ยเอาเลยจัดมาแต่ว่าบูเก้นี่สอยท้องไปเต็มๆเลยแบบโอ้โฮน็อก
อืม เออ ใช่ ใช่ใช่ นะครับ
แล้วก็ ท้ายที่สุดเนี่ย ในการที่ทำตัวริโกที่ตอนนี้ก็เรียกว่าสติกลับมาประมาณหนึ่งแล้วในการเข้าร่วมทีมเนี่ยต้องหาวิธีในการแก้ไขนะครับในการที่ต้องเรียกว่าริโกมันไม่รู้ว่ามันเต็มใจช่วยหรือว่ามันอะไรนะไอ้ริโกตัวคุมาเดะเนาะไม่รู้ว่ามันเต็มมันเต็มใจช่วยหรือว่าจ้างมันมาก็ไม่รู้ให้ซะเนียนเชียว
อืม เบคุมะ เออ อืม อืมใช่ใช่
ที่บอกว่าโอ้ทุกอย่างนี่คือแผนที่เราจะได้ออก้าบูสเตอร์มาครองนะครับอะไรแบบเนี้ย
อืม
เราแบบจะหลอกศัตรูก็ต้องหลอกพวกเดียวกันก่อนอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าตัว ริโคโอะเนี่ยเขา ยังเก็บงำความลับเรื่องคุณเลกับตัวโกจูยูนิคอร์นไม่อยู่เนาะ
อืม
แล้วเขาสัญญากับตัวเองว่าเดี๋ยวต้องหาทางที่จะแบบว่าทำให้เรื่องเนี้ยมัน ไอ้นี่กันให้ได้ทำให้เรื่องเนี้ยมันเคลียร์กันให้ได้โดยที่แบบ ไม่ต้องให้ใครไม่ต้องให้ใครเจ็บอะนึกออกใช่ป่ะ
อืม
เพราะว่าคนหนึ่งก็เพื่อนเนาะอีกคนหนึ่งก็คุณเรมันก็แบบ จะเลือกใครก็ลำบากใจอะไรประมาณเนี้ยมันก็แบบต้องหาทางสายกลางนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเดาออกแล้วว่าไอ้คนที่มันเลือกทางแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะจบไม่สวยนะครับ
อืม อืม ครับ แล้วก็มี
มากันที่ตัวอย่างตอนต่อไป
ครับก็จะมีลูแปนเจอร์กับแพทโทเรนเจอร์นะครับซึ่งลูแปนเจอร์เนี่ยนักแสดงเนี่ยเหมือนเขาจะได้เอ้ยไม่ใช่ลูแปนเจอร์แพทโทเรนเจอร์เนี่ยนักแสดงเขาได้คนเนี่ยอุลตร้าแมนทิกเกอร์ แต่มาใส่แว่นอ่ะ
อ๋อ
เออ ส่วนแพทโทเจอร์ไม่รู้เหมือนกันเหมือนว่าจะมาในธีมโรงเรียนมั้งแล้วก็มี
ใช่
ท้ายๆเหมือนมีใครสักคนแปลงเป็นเมกาเรนเจอร์ไม่แน่ใจว่าสีน้ำเงินหรือสีดำอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะ อืม
งั้นต้องรอดูกันในตอนหน้านะครับว่าเขาจะเล่นในธีมไหนคือเป็นธีมโรงเรียนนั่นแหละแต่ว่า ด้วยตัวแพ็คเรนเจอร์กับตัวรูแปงเรนเจอร์เนี่ยมันเป็นกระบวนการเดียวเนาะที่แบบมีสองกระบวนการในหนึ่งเรื่อง
อืม
และอันนี้เนี่ย Gozyuger เขาจะเล่ามาแบบไหนอันนี้ผมคาดหวังอยู่นะเพราะว่ามันทำดีมาแล้วในไอ้นี่ไงใน ช่วงของ ไอตัวกาโอเรนเจอร์ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าพอเป็นรูแปงเรนเจอร์กับแพ็คเรนเจอร์มาเจอกันในครั้งนี้ในแบบของ Gozyuger เนี่ยมันจะเล่าแบบไหน
ขอนึกก่อนนะ
เดี๋ยวเราต้องรอ
ลูแปนเจอร์เหรอแพทโทเจอร์ตีมมันคือขโมยของกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็รอดูดิมันจะขโมยอะไรกันวะในโรงเรียน อืม
ก็อาจจะเป็นเหมือนแนวนี้ไหมมีคนหนึ่งในโรงเรียนเป็นโจรอะไรอย่างงี้ไหมมาขโมยของแล้วก็แบบอาจจะมีอีกคนนึงคือเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่มีคนหนึ่งมีตัวเอกสองคนอ่ะซึ่งคนหนึ่งเป็นโจรอีกคนหนึ่งเป็นนักสืบอ่ะแล้วมันก่อเหตุแค่ในโรงเรียนอ่ะ
อืม
setting ง่ายๆอย่างนั้นอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเล่าอย่างนั้นไหมนะต้องรอดู
อืม อืม ครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะไม่ว่าจะเป็น กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะครับรวมถึงสมาชิกด้วยขอบคุณนะครับที่สนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟกันนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ